สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Best Living Chiangmai ค่ะ และวันนี้นะคะชีจะพาท่านผู้ชมค่ะ มาชมบ้านพูลวิลล่าแบบนี้นะคะ เป็นสไตล์ล้านนา Contemporary นะคะ และบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านหลังใหญ่ค่ะ แล้วก็ราคาที่เขาต้องการขายนะคะ ไม่เกิน สิบ ล้าน แถม location นะคะ จากตรงนี้นะคะไปรวมโชคมอ หรือว่ากาดมีโชคตรงนั้นนะคะ ก็ประมาณ สี่กิโลประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็จากตรงนี้เข้าไปในเมืองก็ประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ บ้านหลังนี้จะคุ้มค่าแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะชีก็มาอยู่ในโครงการ The Greenery นะคะวิลล่าแม่โจ้ค่ะ ก็สภาพโครงการนะคะ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ ก็คือเอ่อเงียบสงบมากๆเลยนะคะ โครงการนี้นะคะเขาก็เปิดตัวแล้วก็ปิดโครงการไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ นานนานแล้วนะ แต่บ้านหลังนี้ค่ะก็คือ เจ้าของนะคะเขาอยู่ต่างประเทศเป็นหลักเลยนะคะ ตัวบ้านนี่ก็คือเออไม่มีคนอยู่ค่ะ แต่สภาพบ้านเนี่ยชีเข้าไปเช็คแล้วนะคะท่านผู้ชมคือสภาพบ้านเนี่ยใหม่เลย เพราะว่าเขาอะแทบไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ แต่เขามีคนดูแลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสวนนะคะ แล้วก็ในตัวบ้านเนี่ยเขามีคนดูแลทำความสะอาดตลอดเลยค่ะอ่ะมาดูจุดแรกกันเลยตรงนี้นะคะ ชีมายืนอยู่ที่โรงจอดรถนะคะ ก็ตรงนี้จอดได้ประมาณ สองถึงสี่ คันนะคะ แล้วก็ ที่ดินนะคะที่นี่คือใหญ่มากๆ โชคดีนะคะ แปลงนี้เป็นแปลงมุมค่ะ ด้านข้างๆติดกันเป็นสวนสาธารณะของโครงการนะคะ เป็นพื้นที่สีเขียวด้วยนะคะ แปลงมุมก็ก็ดีแล้วนะคะ ส่วนพื้นที่นะคะใหญ่มากๆเลยค่ะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ตารางวานะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยนะคะ อยู่ที่เกือบเกือบสามร้อย ตารางเมตรเลยค่ะ คือแบบใหญ่มาก และมีทั้งหมดนะคะ สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำนะคะ โอเค เดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ จากโรงจอดรถตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปในตัวบ้านกันต่อนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นทางเข้าบ้านจุดแรกนะคะ ก็คือสามารถจอดรถปุ๊บเดินเข้าไปในครัวได้เลย แล้วก็ทางฝั่งด้านนี้นะคะเขาต่อเติมเพิ่มมานะคะ ก็จะเป็นโซนสระว่ายน้ำค่ะ ที่เราพากันมาตอนแรกนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำโซนพักผ่อนอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าบ้านกัน ตรงด้านหน้าดีกว่านะคะ ตรงนี้เลย ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะยังมีพื้นที่สวนหย่อมนะคะอ่าอยู่ประมาณนึงนะคะ ทางเข้าบ้านก็อยู่ตรงนี้ค่ะ เข้ามาตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นโซน living นะคะ โซนตรงนี้เนี่ยใหญ่มากนะคะ สามารถวางโซฟาไว้ได้ทั้งสองจุดเลยนะคะ และตรงนี้ค่ะจุดเด่นของเขาก็คือเป็นเพดานสูงเลยนะคะ นี่ High ceiling นะคะ และก็ห้องตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องเก็บของค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องเรียนแจ้งท่านผู้ชมก่อนนะคะว่าพวกของเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆนะคะ ที่เห็นภายในคลิปนี้นะคะ พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆ เจ้าของจะให้ไปหมดเลย แต่จะมีบางอย่างเท่านั้นนะคะ อย่างเช่น จักรเย็บผ้า <laughs> ตัวนี้นะคะ เจ้าของก็อาจจะไม่ได้ให้นะคะ ห้องนี้ค่ะท่านผู้ชม ห้องนี้จะเป็นห้องเก็บของนะคะ มีประตูสไลด์ปิดได้นะคะ ก็เก็บของได้ประมาณหนึ่งนะคะ เจ้าของเขาก็ตอนนี้ยังไม่ได้เอาของออกไปนะคะ ส่วนโซฟาอะไรอย่างนี้นะคะ อย่างที่แจ้งไปก็คือให้ไปหมดเลยทีวีนะคะ แล้วก็โต๊ะวางทีวีตู้อะไรต่างๆนะคะ ส่วนเก้าอี้นวดไฟฟ้า <laughs> ตัวนี้นะคะ เจ้าของจะไม่ได้ให้นะคะ จะมีแค่ตัวนี้นะคะ กับจักรเย็บผ้าสองชิ้นนะคะ ที่จะไม่ได้ให้ เขาบอกว่าตัวนี้พังแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ เดินมาตรงนี้นะคะท่านผู้ชมเราจะเห็นว่าตัวบ้านเนี่ยใหญ่มากกว้างมากๆเลยนะคะ ฝั่งทางด้านขวามือของชีนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนทำอาหารนะคะ โซนนี้นะคะจะมี island ตรงกลางคือใหญ่มาก คือโดยส่วนตัวแล้วอ่ะก็ชอบทำอาหารด้วยนะคะ ก็เลยแบบว่าชอบความที่แบบว่าเรามีโซนที่ใช้สำหรับเตรียมวัตถุดิบอาหารนะคะนี่ค่ะ แล้วก็มี sink ด้วยมี sink ให้นะคะท่านผู้ชมคะตรง island ตรงนี้นะคะ นอกจากจะมี sink ล้างจานตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ยังมีเครื่องล้างจานตรงนี้นะคะ ของยี่ห้อ Smeg นะคะ ตรงนี้แล้วนอกนั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบานพวกเก็บของพวกจานชามช้อนส้อมอะไรต่างๆ ส่วนไมโครเวฟนะคะ ก็ให้ด้วยเหมือนกันนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ใกล้ๆกันกับ island ตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้ค่ะจะมีโซน laundry นะคะ เขาแยกเป็นห้องเล็กๆค่ะไว้ด้านนี้นะคะ ก็เขาใส่เป็นเครื่องซักผ้ายี่ห้อ แอล จี ตรงนี้ไว้เป็น แอล จี เครื่องซักผ้า สิบสอง กิโลนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็ห้องก็จะขนาดแบบคล้ายๆกับห้องเก็บของนะคะ ซักผ้าตรงนี้แล้วก็สามารถเอาไปตากหลังบ้านนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีบานประตูปิดด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูโซนครัวกันต่อนะคะ ว่าเขาตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้เขามีเตากงเตาแก๊สอะไรบ้างยังไงนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้เลยจะมีเตานะคะ เตาแก๊สแบบห้าหัวนะคะ แล้วก็เครื่องดูดควัน เตาอบนะคะ ก็ให้นะคะ แล้วก็ built-in อะไรต่างๆนะคะ และก็ห้องน้ำชั้นล่างจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ด้านนี้เลย เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ห้องนี้จะไม่สามารถอาบน้ำได้นะคะ จะเป็น powder room ค่ะ สุขภัณฑ์จะเป็นของคอตโต้นะคะ ที่นี่เขาใส่มาเป็นคอตโต้ค่ะ แล้วก็ห้องน้ำทุกอย่างอะไรก็ยังชี้มองว่ามันใหม่ยังใหม่อยู่เลย ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปยังโซนสระว่ายน้ำกันค่ะ สระว่ายน้ำตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่ต่อเติมออกมาจากตัวบ้านนะคะ ก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณสี่คูณแปดเมตรนะคะ ก็ตรงนี้สระว่ายน้ำตรงนี้นะคะ ก็ จริงๆการดูแลรักษาเนี่ยน่าจะไม่ยาก เพราะว่าตรงนี้มันจะไม่ไม่ได้เป็นกระเบื้องนะคะ และราคาเมื่อกี้เรายังไม่ได้บอกราคาเนาะ ราคาที่เขาต้องการจะขายนะคะ อยู่ที่ประมาณ เก้าจุดแปด ล้านบาทนะคะ รวมโอนให้ด้วยนะ เนี่ยค่ะ โซนนี้นะก็จะเป็นโซนสระว่ายน้ำนอนแบบอาบแดดชิลๆนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเรือนรับรองนะคะ เป็นแบบคล้ายๆกับศาลาพักผ่อนนะคะ ตรงนี้ จะเห็นว่าพื้นที่บ้านของเขานะคะหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ตารางวานะคะ มันใหญ่มาก เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีแบบเรือนพักผ่อนที่เขาทำเพิ่มเติมออกมาอีกนะคะ แล้วก็รอบๆตรงนี้ก็จะแบบปลูกต้นไม้เยอะมาก เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูโซนหลังบ้านกัน อีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้ ถ้าเดินมาตรงนี้นะคะ ก็จะมี shower ตรงนี้เอาไว้สำหรับอาบน้ำนะคะ แล้วก็หลังบ้านตรงนี้ค่ะ หลังบ้านตรงนี้ก็มีพื้นที่เยอะมาก นี่เลย เขาก็ปูแผ่นทางเดินนะคะ เดินสามารถเดินเดินไปอีกฝั่งหนึ่งอะได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปในตัวบ้านกันต่อนะคะ เพื่อที่จะไปดูโซนอื่นๆกัน ถ้าท่านผู้ชมซื้อไปนะคะ จริงๆแล้วอ่ะหลังนี้ก็ไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วนะคะ ถือว่าหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย เพราะว่าเขาตกแต่งมาเรียบร้อยหมดแล้ว หรือจะซื้อไว้สำหรับปล่อยเช่านะคะ ก็ได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาซื้อแบบพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยมีให้ อย่างตู้เย็นเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นตู้เย็นแบบบานใหญ่มาก ก็ให้ไปเหมือนกันนะคะ และมาตรงโซนนี้ก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารค่ะ และที่สำคัญนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ มีสี่ห้องนอนนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีห้องนอนอีกหนึ่งห้องอยู่ชั้นล่างนะคะ เป็นห้องนอนแบบสำหรับผู้สูงอายุอย่างนี้นะคะ ก็นี่เลย ห้องนอนชั้นล่างนะคะ ไม่ได้เล็กๆเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ แต่เขาใส่เตียงห้าฟุตมานะคะ แต่ถ้าผู้ชมจะเปลี่ยนเป็นเตียงหกฟุตก็ได้ มีแอร์ให้ด้วยนะคะ และห้องนี้ก็มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ นี่ ห้องน้ำในตัวนะคะ ก็เป็นห้องน้ำแบบกว้างกว้างเลยนี่ค่ะ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นมีอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ สำหรับห้องนี้นะคะก็เป็นถ้าเราให้ผู้สูงอายุอยู่เนาะก็ถือว่าโอเคนะคะ ถ้าใครมีผู้สูงอายุที่จะต้องใช้ไม้เท้าหรือว่าจะเป็น เขาเรียกว่ารถเข็นอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถแบบผ่านเข้าไปได้เลยเพราะเขาจะไม่มีแบบสเต็ปนะคะก็ถือว่าโอเคมาก ไปเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะเดินขึ้นไปชมชั้นสองกันค่ะ ในส่วนของตัวบันไดนะคะลูกนอนเขากว้างมากเลยค่ะ คือสามารถเคลื่อนย้ายเฟอร์นิเจอร์อะไรได้สะดวกมากเลยนะถ้าเป็นแบบบันไดที่มีลูกนอนแบบกว้างๆส่วนฝั่งนี้นะคะท่านผู้ชมตรงนี้จะเป็นกระจกที่แบบเป็นช่องรับแสงนะคะตรงนี้ถ้าหากว่าใครเนี่ยไม่อยากจะได้พวกสติกเกอร์สีเขียวๆอย่างเงี้ยนะคะนี่ชี้ดูแล้วนะมันมันคือสติกเกอร์ที่สามารถลอกได้ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เลย เนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะมันสามารถลอกออกได้นะคะถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบก็สามารถเอาออกก็ได้นะคะ เนื่องจากเจ้าของบ้านเขาน่าจะไม่ต้องการให้แบบว่า ด้านนอก มองเข้ามาเห็นนะคะ แล้วก็การใส่ ผ้าม่านเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะคะตรงนี้ โซนบริเวณตรงนี้นะคะโถงทางเดินที่จะพาไปยังห้องนอนอีกสามห้องนะคะก็ตรงนี้เราจะมาเจอกันกับคล้ายๆกับเป็นระเบียงนะคะที่เขาทำให้เรามองเห็นโซน living ด้านล่างนะคะเนี่ยค่ะถ้ายืนอยู่ตรงนี้จะมองเห็นได้เลยว่า โถงตรงนี้สูงมากนะคะแล้วก็เขาติดกระจกเป็นบานฟิก ไว้แบบสองด้านตรงนี้ก็จะทำให้บ้านชั้นสองนะคะมีแสงลอดเข้ามาโดยที่เราไม่ต้องเปิดไฟเลยก็ได้นะคะทำให้บ้านหลังนี้ดูดูสว่างมากๆเลยนะคะอย่างเมื่อกี้ที่เราอยู่กันชั้นหนึ่งนะคะก็ไม่ต้องเปิดไฟก็ได้เพราะว่ากระจกเขาเยอะมากจริงๆ ไปดูห้องนอนแรกกันก่อนนะคะมาดูฝั่งนี้กันก่อนห้องนอนเล็กนะคะ ห้องนอนเล็กนะคะเขาก็จัดเตียงนะคะเป็น สามจุดห้า ฟุตนะคะแล้วก็ จะเห็นได้เลยนะคะขนาดไม่มีคนอยู่อ่ะเขาก็ดูแลรักษาได้ดีนะคะห้องนี้ติดแอร์ให้ด้วยมีระเบียงให้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ระเบียงหลังบ้านนะคะมีต้นชมพู่นะคะ ตรงนี้เลย ตอนนี้ต้นไม้แบบว่าโตแล้วก็สูงหมดแล้วนะคะจะมีต้นชมพู่ต้นมะม่วงนะคะต้นปาล์มเนี่ยค่ะ ก็อยู่ตรงนี้ ระยะระหว่างหลังบ้านหลังนี้นะคะไปจนถึงหลังบ้านอีกฝั่งหนึ่งอ่ะก็คือไกลพอสมควรเลยถือว่ามีความเป็นส่วนตัวนะคะ จบจากห้องนี้นะคะเดี๋ยวชีพาไปดูห้องน้ำกลางค่ะเป็นห้องน้ำที่จะใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนเล็กสองห้องตรงนี้นะคะ ห้องนี้เลย ห้องน้ำกลางตรงนี้กว้างมากนะคะสุขภัณฑ์นะคะอ่างล้างหน้าเป็นของ American Standard นะคะแล้วก็ชักโครกเป็นของ Cotto ค่ะ ก็อายุการใช้งานคือแบบเออยาวนานเลยช่องแสงตรงนี้นะคะสามารถเปิดออกได้เป็นบานสวิงนะคะแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นแถมให้ด้วยค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูห้องนอน Master Bedroom กันนะคะ ห้องนอน Master Bedroom นะคะ อยู่ตรงข้ามกันกับห้องเมื่อกี้เลย ห้องนี้ค่ะ ห้อง master นะคะ ก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็อาจจะมีของของเจ้าของบ้านอยู่นิดๆหน่อยๆอย่างนี้นะคะอ่ะเตียงตรงนี้เป็นเตียงหกฟุตค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ด้านหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้มีระเบียงให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ มีมุ้งลวดด้วยนะคะ จากตรงนี้นะคะ ถ้าเรามองออกไปด้านหน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นสภาพแวดล้อมของบ้านเพื่อนบ้านนะคะ ภายในโครงการเนี่ยค่ะ จะเห็นได้ชัดเลยว่า ทรงบ้านเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ล้านนา contemporary นะคะ เหมือนบ้านฝั่งตรงข้ามบ้านเพื่อนบ้านของเราแบบนั้นนะคะ แล้วก็ที่ดินของแต่ละหลังเนี่ยก็คือหลังใหญ่มากๆ ก็สังคมคุณภาพนะคะ คนที่จะมาซื้อบ้านราคาหลักเกือบเกือบสิบล้านที่อยู่ในโครงการนี้ได้นะคะ ก็ ชีว่าโอเคเลยนะ เดี๋ยว ปิดก่อน หัวเตียงตรงนี้นะคะ ก็ยังมีช่องที่สามารถระบายอากาศหรือว่ารับลมได้ด้วยนะคะ ติดมุ้งลวดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ทั้งสองฝั่ง ด้านหน้าบ้านนะคะ หันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ส่วนทางสระว่ายน้ำก็จะอยู่ทางทิศตะวันออกนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลย ส่วนห้องน้ำในตัวนะคะ อยู่ฝั่งนี้ค่ะ ประตูตรงนี้นะคะ จะเป็นประตูบานเลื่อนค่ะ เพื่อที่จะเซฟพื้นที่นะคะ เดินเข้ามาห้องน้ำสะอาดมากๆเลยค่ะ ก็คือเจ้าของบ้านดูแลดีนะคะ เขาถึงแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยได้อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ชีก็มองว่ามันแบบมันยังดูใหม่อยู่เลยอะไรเงี้ยคราบสิ่งสกปรกอยากจะให้ท่านผู้ชมเห็นเนาะคราบสิ่งสกปรกระหว่างยาแนว ก็คือแทบจะไม่ค่อยมีเลยอะค่ะท่านผู้ชม แปลว่าแบบคนไม่ค่อยอยู่กันเลย ยาแนวยังเป็นสีขาวอยู่เลยนะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะมีแบบกระจกบานใหญ่นะคะ กระจกหนึ่งบาน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตู้แบบสำหรับใส่ของต่าง แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนอาบน้ำนะคะ นี่ค่ะ จะมีช่องแสงให้เหมือนกันกับห้องเมื่อกี้เลยนะคะ เนี่ยลมโกรกดีมากๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ลงไปคุยกันต่อที่โซนสระว่ายน้ำเนาะ ในส่วนของชั้นล่างนะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปบนบันไดชั้นสองเนาะ ก็จะมีด้านนี้อยู่ด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นโซนแบบรีแลกซ์ค่ะ ก็ เจ้าของบ้านนะคะ เขาก็ทำเป็นแบบโซนสำหรับมุมกาแฟอะไรอย่างงี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่าเขาเอาแบบโต๊ะอย่างเงี้ย เป็นโต๊ะสนามนะคะมาวาง พอดีว่าพื้นที่บ้านเขาเหลือเยอะมากๆเลยนะคะ เขาก็จะสามารถทำแบบมุมสันทนาการมุมพักผ่อนอะไรเงี้ยได้แบบว่าแทบจะทุกจุดของตัวบ้านเลยนะคะ อันนี้ชีก็ชอบมากเลยว่าบ้านที่มีพื้นที่เยอะๆนะคะ ก็ มันดีอย่างนี้นี่เอง ท่านผู้ชมคะบ้านหลังนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ก็บ้านหลังนี้นะคะ โดยส่วนตัวแล้วชีก็ชอบนะคะ เพราะว่าพื้นที่เขาเยอะมากๆ แถมยังเป็นแปลงมุมด้วยนะคะ และอีกอย่างในโครงการนี้นะคะเขาเงียบสงบมากๆเลย location ก็ถือว่าดีนะคะ จากตรงนี้อย่างที่บอกเนาะไปรวมโชคพลาซ่ามีโชคมออะไรอย่างงี้นะคะ ก็ประมาณแค่ สี่ โลกว่านะคะ ห้า นาทีก็ถึงนะคะ นอกจากนี้โรงพยาบาลใกล้ๆเนาะก็สามารถไปโรงพยาบาลเทพปัญญานะคะ ใกล้ๆตรงนี้ก็จะมีโฮมโปรสันทราย หรือถ้าใครนะคะมีลูกเรียนที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะก็ใกล้ๆเลย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ชีก็เอามาฝากกันเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ บ้านหลังนี้แล้วก็อยากจะชมนะคะภายในนะคะ ก็สามารถติดต่อชีมาได้นะคะที่ Best Living Chiangmai ค่ะที่ contact นี้นะคะ และเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปรีวิวกันที่โครงการไหนธุรกิจอะไรนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ